สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ยำยกร้านเนาะค่ะพี่น้อง จากร้านโคตรแซ่บยโสธรคือเก่ามื้อนี้ เต็มถาดบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง เซตนี้ปกติเพิ่นขาย 1,300 บาทเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นค่ะพี่น้อง จากปกติ 1,300 บาท ลดเหลือ 999 เด้อค่ะพี่น้อง แถมส่งฟรีห้องเย็นทั่วประเทศด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด ตาแซ่บแฮง น้ำลายแตก มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน อร่อยมาก นัวคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกั้ง อยากอยากค่ะพี่น้อง ก็เลยสั่งมากิน อร่อย หวาน แน่น แซ่บเวอร์ ดีมาก ไข่ปู ไข่แมงดา ไข่ปลาริวกิ๋ว ปูม้า โอ้โห เนื้อ หวานมาก น้ำยำแบบนัวค่ะพี่น้อง ออกหวานๆ นัวๆ นะคะ แซ่บมากค่ะพี่น้อง หอยแครงก็มีเด้อค่ะ น้ำท่วมหอยแครง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง แซลมอน ชิ้นโตๆ เดี๋ยวถ้าไผอยากกินอยากชิม หมวยทิ้งช่องทางการสั่งไว้ข้างล่างเด้อค่ะพี่น้อง สายบัว สาวกยำนี่ <coughs> ห้ามพลาดเด้อค่ะพี่น้อง คุ้มมาก สดใหม่ ราดน้ำลงไป แซ่บเวอร์ หอมแขก กุ้งสุก แกะง่ายเลยค่ะพี่น้อง หอยแครงเพิ่นก็ลวกมาแล้ว สั่งเซตนี้เพราะว่าอยากกินกั้งแฮงค่ะพี่น้อง กั้งเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เพิ่นลวกมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ แกะออกแบบนี้เลย ค่ะพี่น้อง จุ่มเลย แน่น หวาน ย้ำอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินอยากชิมกะ เพจร้านโคตรแซ่บยโสธรเด้อค่ะ พ่อค้าใจดีมาก สั่งของเพิ่นกินประจำอยู่ค่ะพี่น้อง ไข่ปลาหมึก ราดน้ำยำฉ่ำๆ นุ่มนุบนับ ไข่ปู น้ำยำเพิ่นนี่แบบ สดได้เลยค่ะพี่น้อง ไม่เปรี้ยวเกิน ไม่เค็มเกิน นัว ปลาหมึก กุ้งสุกกุ้งสดอ่ะ เบิ่ง ข้าวโพด ฮอทดอกก็มีค่ะพี่น้อง หมูยอก็มี แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง อร่อยมาก กั้งแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง อร่อยมาก เนื้อเพิ่นจะหวานๆ เนาะ หวานๆ แน่นๆ ไข่แดงเค็ม มันค่ะพี่น้อง นัว ซดน้ำอีกจักคำค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ไปละค่ะ